สวัสดีค่ะทุกคน พี่ไม้ Pisamai Sribunraung นะฮะ พี่ไม้เป็นคนหนึ่งนะ น้ำหนัก เจ็ดสิบ มาก่อน แต่ตอนนี้มาที่ ห้าสิบ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาพึ่งหมอเลยนะฮะ ทำได้อย่างไร ในวันที่พี่ไม้น้ำหนัก เจ็ดสิบ นะฮะ อาการปวดเข่าปวดขาค่ะ ไปหาหมอไหม ไม่ แต่ไปหาหมอนวดค่ะ นวดไปนวดมา หมอนวดบอกว่า พี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ ก็หนูนวดไปแล้วเนื้อพี่มันบุ๋มนะ โอ้โห ทุกคนรับไม่ได้ บอกแม่หมอว่า พอพอน้องพี่จะกลับบ้านจ่ายตังค์แม่หมอค่ะ แล้วก็กลับบ้านมาคุยกับตัวเอง เธอจะไปหาหมอไหม เธอจะไปกินยาตลอดชีวิตไหม นั่นเงินคือปลายเหตุนะ บอกกับตัวเองแบบนั้นค่ะ คุยกับตัวเอง เฮ้ย ฉันไม่หาหมอ ฉันไม่กินยา แต่เธอจะทำยังไง บอกตัวเองได้อีกว่านี่มันคือต้นเหตุ มันคือฉันกินเยอะไง ฉันไม่ออกกำลังกายไง ฉันไม่รักตัวเองไง ฉันไม่ได้ควบคุมอาหารไง บอกตัวเองได้หมด เพราะฉะนั้นเธอต้องรับผิดชอบด้วยการออกกำลังกายและกินอาหารที่มีประโยชน์ จากกินมากก็กินให้น้อยลง จากกินเปรี้ยวหวานมันเค็มสุดๆ ก็กินให้มันรสจืดเข้าไว้ พี่ไม้ใช้เทคนิคกับตัวเองในวันนั้นเลยนะทุกคน ออกกำลังกาย เชื่อไหมว่าขึ้นบันไดเนี่ย ชั้นสองพี่ไม้หอบแหกๆ เพราะคนไม่เคยออกกำลังกาย ในวันนั้นออกเลยค่ะ ห้านาที เหนื่อยไหม เหนื่อย ท้อไหม ท้อ แต่ก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ออกกำลังกายมันก็เหนื่อยทุกคนนั่นแหละ พักแป๊บเดียวก็หาย ในที่สุดพี่ไม้ก็เพิ่มการออกกำลังกาย จากห้านาทีเป็นสิบนาที ออกทุกวันค่ะ และในที่สุดพี่ไม้ก็ลดลงได้จากเจ็ดสิบมาห้าสิบ เกิดจากพี่ไม้รักตัวเอง รับผิดชอบตัวเองที่ต้นเหตุ และตอนนี้บอกได้เลยว่าสุขภาพดีมาก วิ่งขึ้นบันไดเลยฮะ แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีภัย ไม่ได้พึ่งยาพึ่งหมอเลย ฟื้นฟูสภาพตัวเอง กลับมาเป็นคนสุภาพดีอีกครั้งหนึ่ง ทำได้อย่างไร ทุกเทคนิคพี่ไม้จะบอกให้หมด ใครที่มีน้ำหนัก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย พี่ไม้เชื่อว่าทุกคนทำได้ พี่ไม้ทำได้ทุกคนทำได้ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้นะคะ พี่ไม้จะออกมาทุกเทคนิคทุกขั้นทุกตอนที่พี่ไม้ทำมาได้ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่สุขภาพดีแล้วก็เชื่อว่าทุกคนทำได้ พี่ไม้ทำได้ ทุกคนทำได้เช่น